โดยวันนี้นะครับ ปปช.ยังคงตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งล่าสุดก็มีมติชี้มูลนายบุญทรง เตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และพวกรวม ยี่สิบเอ็ด คน ว่าทุจริตจำนำข้าวและการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ หรือที่เราเรียกว่า จี ทู จี ครับ
คณะกรรมการปปช.ได้พิจารณาข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้วมีมติว่า ผู้ถูกกล่าวหา ดังกล่าวทั้งหมดข้างต้น ได้ร่วมกันกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้ส่งรายงานเอกสารและความเห็นไปยังผู้บังคับบัญชาของผู้ถูกกล่าวหาที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อพิจารณาลงโทษทางวินัย และให้ส่งรายงานเอกสารและความเห็นไปยังอัยการสูงสุด เพื่อดำเนินคดีอาญากับผู้ถูกกล่าวหาตามฐานความผิดดังกล่าวข้างต้น ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบเจ็ด แล้วแต่กรณี นอกจากนี้ยังมีผู้ถูกกล่าวหารายอื่นๆอีกก็คือบริษัทค้าข้าวอีกเป็นจำนวน ร้อย ร้อยกว่ารายเนี่ยนะครับ เอ่อ เราจะได้ดำเนินการไต่สวน เพื่อนำไปสู่การชี้มูลความผิดต่อไปโดย มีการกันบริษัทค้าข้าวบางรายเป็นเป็นพยานด้วยนะครับ
ครับกรรมการปปช.มีมติว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน แบ่งเป็นนักการเมือง สาม คน ข้าราชการ สาม คน และเอกชน สิบห้า คน เช่นนายบุญทรง เตริยาภิรมย์ นายภูมิสารผล พันตรีวีรวุฒิ วัฒนภุกะ อดีตผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีพาณิชย์ นายมนัสสร้อยพลอย เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ และนายอภิชาติ จันทร์สกุลพร กรรมการบริษัทศิลาไร ซึ่งทั้งหมดไม่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลจีน ให้ทำสัญญาซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐแต่เป็นการขายให้กับบริษัทภายในประเทศ จึงถือว่าทั้งหมดได้ร่วมการกระทำความผิด ปปช.ยังมีมติเพิ่มเติมให้ศึกษาและกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันการทุจริตโครงการของรัฐ เรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากสัญญาซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ และให้ตรวจสอบธุรกรรมทางการเงิน รวมถึงการชำระภาษีของผู้ถูกกล่าวหาและผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้ไต่สวนข้อเท็จจริงว่านางปราณีสิริพันธ์ขณะดำรงตำแหน่งกรมการอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศมีความเกี่ยวข้องและกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือไม่ ก่อนสรุปผลจะแจ้งให้นายกรัฐมนตรีรับทราบเพื่อดำเนินการต่อไป
ทั้งเรื่องเนี่ย
นอกจากนี้นะครับ ปปช.ยังให้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่าสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีการซื้อขายมันสำปะหลังแบบสัญญาซื้อขายรัฐต่อรัฐหรือไม่เพื่อนำเสนอปปช.พิจารณาแต่ยังไม่ถึงขั้นยึดทรัพย์ผู้กระทำผิดที่เป็นนักการเมืองยืนยันการแถลงข่าววันนี้เป็นความบังเอิญไม่เกี่ยวข้องกับกรณีสนช.จะมีมติพิจารณาถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ ด้านนายบุญทรง เตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าถึงแม้ปปช.จะชี้มูลความผิดแต่กระบวนการทางกฎหมายยังไม่ถึงที่สุดเนื่องจากต้องส่งสำนวนคดีให้อัยการสูงสุดพิจารณาซึ่งอัยการสูงสุดจะฟ้องหรือไม่นั้นยังมีขั้นตอนแต่หากอัยการจะมีความเห็นสั่งฟ้องเชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากศาลเพราะตนไม่ได้ทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา นายบุญทรงยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าการชี้มูลของปปช.น่าจะมีวาระซ่อนเร้นเพราะเป็นการชี้มูลก่อนที่จะมีการแถลงปิดสำนวนคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์เพียงสองวันเท่านั้นครับ